ไม่รู้ว่าดีไหมนะ เดี๋ยวไปลองตัดดูก่อน หัวแน่นๆจ้ะ เตรียมลามกันนะจ๊ะ เหลืองเลย เหลืองส้มเลย น่าจะได้ขาไปทอดอยู่นะนี่ อืม อันนี้เดี๋ยวเลาะฟองน้ำออก แถวนี้มีเห็ดอยู่แหละ แต่ว่าเราไม่ได้เข้ามา ทิมก็ไม่อยากเข้ามาเนาะคนเดียวเนาะ ถ้าข้างนอกยังพอมีบ้างก็ไม่อยากเข้ามาเนี่ยดีถ้าดี อันเนี้ยดี เพื่อนมา เข้ามาลึกอยู่นะ แต่ก็อยากตัดเลยอ่ะ มันมีแสงแดดหรอกเพื่อนๆเรารู้สึกว่ามันไม่น่ากลัว แล้วก็มีคนมาด้วยแหละ เขาหาอยู่แถวข้างนอกเนี่ย อันนี้เลาะออกนี่ดีเพื่อนดีดีดีอยู่ดี นี่ ขายาวๆอันนี้ จะได้ไปทอดอยู่มั้งเดี๋ยวขาเนี้ยไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวจะต้มไว้ โอ้ดูดิ เพื่อนมันเป็นแมงอะ ตัดอีกทีนะนี่ ได้อยู่ ก็เลาะเลาะไอ้เขียวเนี่ยออก หมดฤดูกาลแล้วจ้ะ อันนี้ดอกใหญ่เพื่อน อันนี้ทำพันธุ์แล้วนะ เนี่ย เราก็เก็บไว้สองดอกนะเอาไปทำพันธุ์นะเอาไปฝาก ป๊อปปี้อ่ะ วิถีชนบทน่ะ เราเอาไปฝากเราจะไปฝากให้เขาทำเชื้อ แล้วก็เดี๋ยวจะขอมาหน่อยนึง <laughs> เอาไปปล่อยที่สวน ดูดิ เอานะจ๊ะดีอยู่นะ อืม เพื่อนเก็บเห็ดผึ้งทราย มาวันนี้ได้เห็ดผึ้งทรายด้วยนะ นี่เห็ดผึ้งทรายนะจ๊ะของอร่อย ห้าดาวหรือสี่ดาว นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวเราเอาฟองน้ำออก นี่ก็นี่นี่อีกดอก เห็ดผึ้งทรายของอร่อยเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆไปทำแจ่วก็อร่อย นี่ นี่ เพื่อน นี่ได้อันนี้สองดอก นี่ ได้แค่นี้ ไปรวม ได้เท่านี้จ้ะทุกคน เดี๋ยวเราไป ไปตัดขาใกล้ๆจักรยานนะตรงนี้มันเข้ามาลึกเรากลัวจ้ะ เดี๋ยวออกไปก่อนนะจ๊ะ นี่ก็ตัดเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็วายแล้วจ้ะเห็ดผึ้งนะคงเม็ดเราคงไม่ได้มาหาเห็ดผึ้งแล้วนะจ้ะเพื่อนๆคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเดียว ที่หาเห็ดผึ้งนะจ๊ะแต่ว่าต่อไปก็จะเป็นเห็ด ดำขาเหลืองจ้ะเพื่อนๆ อันนี้มันนิ่มมากเลยนะ มันมันนิ่มมากเราจนเราว่าเราไม่เอาดีกว่านะจ๊ะดอกมันนิ่มมากเลยจ้ะ เราจะเอาขาไปทอดนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวเอาขาไปทอดจ้ะ นี่ตัด ให้ดูนะจ๊ะว่ามันเน่าแล้วจ้ะเปื่อยแล้วอุณหภูมิไม่ถึงสิบองศาแล้วบ่ายๆถึงจะสิบองศาสิบเอ็ดองศาเงี้ยนะ กลางคืนสามสี่องศาเองจ้ะเห็ดเกิดไม่ได้แล้วจ้ะ อาจจะมีหลุมหลอมแหลมหลอมแหลมบ้างอะไรเงี้ยเนาะ แต่ดูไม่มีแล้วจ้ะแบบนี้ก็เอาจ้ะง้อเลยตอนนี้ง้อ ดิ ตัวทากเยอะ เขาก็ขับรถมาเก็บเห็ดกันนี่แหละเขาเอาทุกเห็ดที่กินได้เหมือนกันจ้ะเห็นเขาถือตะกร้ามาตัด หนังกงหนังไก่เขาก็ตัดไปเล็กๆน้อยๆเขาก็ตัดไปจ้ะ อันนี้โอเคนะแบบหมายถึงว่ารู้จักกินไง จะไม่ได้เลือกว่ากินแต่อย่างเดียวอะไรเงี้ย ที่นี่ก็เหมือนเป็น ตู้กับข้าวจ้ะของคนที่นี่แหละ นะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปรวมให้ดูที่บ้านอีกทีเนาะ ก็ได้เยอะอยู่จ้ะแต่เป็นเห็ดแบบ ไม่สมบูรณ์นะจ๊ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเห็ดผึ้งทรายก่อนเห็ดผึ้งทรายนี้น่าจะสี่ดาวนะจ๊ะความอร่อยนะ มันก็คือเห็ดผึ้งจ้ะ อร่อยจ้ะเพื่อน ลวกแล้วสีเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็เราว่าเขาอร่อยอ่ะอ่าเรากินเราลองกินเมื่อปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วหรือปีก่อนนู้น มันจะเกิดช่วงหนาวๆนี่แหละจ้ะอันนี้ดูมันนิ่มมากเอาออกไปจ้ะ แต่ได้ดอกขนาดนี้กำลังดีเลยเห็ดผึ้งทรายนะ ดอกขนาดนี้กำลังดีเลยเพื่อนๆนี่แบบนี้ไม่เอาฟองน้ำออกจ้ะแบบนี้กินได้เลย อันนี้อาจจะเล็มออกเนี่ยเห็นปะ เล็มฟองน้ำออกจ้ะเนี่ย เขาจะค่อนข้างนิ่มจ้ะแต่ว่าถ้าลวกแล้วอ่ะอร่อย ที่เรียกเห็ดผึ้งทรายเพราะว่ามันเหมือนทรายจริงๆไงมัน มันก็ไม่ได้กินเหมือนทรายนะจ๊ะแต่ว่าเอ่อไม่รู้ดิรสชาติมั้งเขาเขาดูจากรสชาตินะในความคิดเรา มันมีในเว็บไซต์ของประเทศสวีเดนจ้ะ เราก็ไม่ได้กินทุกเห็ดที่กินได้นะจ๊ะแต่ว่าจริงๆเห็ดกินได้มีเยอะเลยจ้ะเสียดายมากเลยถ้าเป็นบ้านเราเนาะ เพื่อนๆก็บอกบ้านเราคงไม่เหลือแล้วหมด <laughs> แหมนะถ้าเป็นบ้านเราจะได้เก็บกินไง มันเยอะมันเยอะนะ อันนี้เดี๋ยวจะกลับแล้วจ้ะ อ่า บ่าย จะจะสี่โมงแล้ว จะสี่โมงเย็นแล้วจ้ะอันนี้เอาแต่ขานะมันนิ่มมากเกิน สีมันสวยนะ เนี่ยเราตัดเอาแต่ส่วนที่ติดกับดอกเอโคนหัวแล้วกันเนาะเพราะว่ามันนิ่มมาก อืมนี่ใช้ได้จ้ะกินได้อร่อย เดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ก็มันเดี๋ยวไปรวมให้ดูที่บ้านนะจ๊ะ มันโตออกเยอะเลยเห็นปะ มีเวลาก็เลยออกเลยแล้วก็คงไม่ได้มาเก็บเห็ดผึ้งแล้วจ้ะคงมาเป็นเห็ด อย่างอื่นแล้วจ้ะเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะให้กำลังใจเราก็ ก่อนจะปล่อยคลิปนี้เราก็มีคลิป เอ่อ ที่เราเก็บไว้หลายคลิปอยู่จ้ะวิดีโอเราถ่ายเก็บเห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะก็มีให้เพื่อนๆชมอยู่จ้า เพราะว่าเวลาเดี๋ยวหน้าหนาวมีหิมะเราก็ไม่มีอะไรให้เพื่อนชมจ้ะเราก็ทำงานด้วยความเหนื่อยจะมีมากกว่ากว่าฤดูปกติจ้ะเพราะว่าเราต้องสู้กับหิมะเราก็จะปล่อยคลิปเก็บเห็ดและขอบคุณทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจนะจ๊ะ วันนี้ได้เห็ด เห็ดเกาลัดนะจ๊ะดีใจมากเลยได้เป็นถุงเลย อืมเพื่อนๆได้ จ้ะเดี๋ยวปล่อยให้ดูคลิปหนึ่งเลยเห็ดเกาลัดนะจ๊ะ ขอบคุณอีกครั้งจ้า จ้ะ เล็มขาสิเธอ นี่แหละเห็ด กลางคืนมันติดลบไม่มีแล้วนะจ๊ะ เราก็แค่รออยากได้ขาแก่ๆเอาไปทอดอีกนะ มันก็จะมีแอบแอบหลบๆเกิดได้บ้างอะไรเงี้ยนะ อันนี้ต้องทอดวันนี้เลยนะเนี่ยดูแล้ว สีเหมือนน่ากินได้เลยเนาะ อันนี้ก็จะเอาฟองน้ำออกนะจ๊ะ หนังมันก็ทอดอร่อยจ้ะ ทอดแบบไม่ต้องชุบน้ำตาลนะจ๊ะแต่ว่าทอดกินเฉยๆเหมือนหนังเหมือนหนังหมูเลย อร่อยดีกรึบๆอืมเพื่อน